รับ skin ฟรีๆทั้ง 10 วัน แล้วก็รับชุดฟรีอีก 1 ชุดนะครับผมก็ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับวันนี้พี่บอมจะมาสอนรับ skin ฟรีๆทั้ง 10 วัน แล้วก็รับชุดฟรีอีก 1 ชุดนะครับผมก็อันดับแรกนะครับให้ดู skin ปืนก่อนนะครับ นี่ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ skin ปืนนะวันนี้เบ็ดก็คือวันนี้นะครับรับไปเลย M60 22 M14A หรือว่า M4 นะครับ23 MP40 24 AN14 25 ลูกซอง 26 AN นะครับ27 เป็น M60 อีกนะครับ28 เป็นตัวนี้นะครับMP UMP นะครับแล้วก็29 เป็นสกานะฮะแล้วก็30 เป็น M4 นะครับบอกเลยว่าสุดๆนะฮะรับได้ทุกคนแค่ลงเล่นนะครับถามว่า พี่บอมมันแน่จริงมันแจกจริงหรือเปล่านะครับแจกจริงนะครับก็ GM ให้มาเลยนะครับดูกล่องนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูกล่องนะครับผมก็ได้มาละนะครับ10 กล่องนะครับวันนี้แค่ลงเล่นให้ครบนะครับเราก็จะได้10 กล่องแบบนี้เลย นะฮะ magazine แม่นยำอะไรว่าไปนะครับอัตราการยิง1นะฮะไอตัว SVD สำหรับสายยิงหัวนะครับก็เอาไปนะฮะ M60 เจาะเกราะแม่นยำนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับรับกล่องฟรีแล้วก็ลุ้น skin ปืนถาวรด้วยนะครับบอกเลยว่าดีสุดๆแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะ login นะครับผมแค่ login นะฮะรับไปเลยชุดนี้เลย สวยไหม นะครับเป็นชุดนะฮะเป็นแค่เสื้อนะครับก็ตามนี้เลยนะครับเสื้อนะครับนะถามว่ากิจกรรม login วันนี้ถึงวันไหนวันที่30นะครับผมใครพลาดแม้แต่วันเดียวก็น่าจะพลาดโอกาสไปเลยนะครับอ่ะขึ้นรูปเต็มให้นี่ครับ login สุดฟินนะฮะครบ7วันรับรางวัลสุดเย็นแจ๊บนะฮะก็ในรูปมันมีทั้งหมวกมีทั้งเสื้อมีทั้ง อันนี้น่าจะ bug หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะอ่ะเดี๋ยว login ครบเดี๋ยวว่ากันนะครับ login ให้ครบเนาะง่ายๆรับชุดฟรีนะครับก็มันเป็นชุดจากชุดอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูไหมอ่ะในแต่งตัวนะครับ ขอเปลี่ยนตัวละครด้วยละกันนะครับ ตัวละครนะครับขอเป็น นี่ละกันพี่นี่นะครับ ก็ตรงแต่งตัวนะแล้วก็ไปดูได้นะครับ มันจะเป็นชุดสีดำๆอ่ะใครเคยได้มั่งน่าจะได้กันหมดนะครับนี่ชุดนี้เลย นะครับคล้ายๆกันนะฮะ เนี่ยชุดนี้เลยนะครับแต่มันมาย้อมสีเป็นสีน้ำเงินแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นแหละนะครับนี่ชุดเดียวกันเลยนะคนสังเกตดูดีอ่ะเดี๋ยวรูปเทียบให้ นะฮะ เนี่ยรูปเทียบนี่นะครับมีนะเป๊ะไหม <laughs> เป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยเป็นแค่ย้อมเป็นสีฟ้านะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนน่าจะพอใจแน่นอนนะครับโอ้โหได้ skin ฟรีได้ของฟรีนะแล้วก็อะไรอีกเยอะนะครับแล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับก็ ของดีนะครับได้ของดีเหมือนกันได้แบบว่าเอาไปอัพสัตว์เลี้ยง ดีเลยนะครับผมชอบกิจกรรมแบบนี้นะครับ ไปอัพสัตว์เลี้ยงไปแจกเพชรให้ทุกคนในกล่องสุ่มก็ว่าไปนะครับอะไรประมาณนั้นแล้วก็วันนี้ยังมีกิจกรรมตรงนี้ด้วยใครยังไม่ได้ดูฝากไปดูหน่อยนะครับตรงกิจกรรมตัวนี้เนาะแล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะครับใครยังไม่ได้หมุนมาหมุนได้นะครับน่าจะได้แหละผมว่าเดี๋ยวต้องได้แหละนะครับ399นี่ผมบอกเลยได้กล่องนี้ออกแล้วก็เข้าต่อไป499นี่ออกแล้วก็599แล้วก็699โอ้โหอีก 2,000 เพชรนะครับ ได้แน่นอนชุดนะครับผมก็น่าจะเอาอยู่นะสวยดีนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครยังไม่ได้อะไรตรงไหนก็สุ่มนะครับ กิจกรรมมาเยอะมากนะครับแล้วก็ skin ปืนนะครับเอ้ยไม่พูดไม่ได้ skin ปืนนะครับ ตรงนี้นะครับ Desert นะครับแล้วก็ G18 แล้วก็ตัวนี้ครับอัตราการยิงนะครับ ก็ถามว่าดีไหมดีเลยนะปกติก็แรงอยู่แล้วแล้วเข้ามาก็แรงอันนี้เพิ่มระยะนะครับ ดีมากๆนะครับกิจกรรมเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็เติมเพชรโคโน่ก็ยังเหลือนะครับผมนะฮะแต่วันนี้ผมมาเน้น ตรงที่ว่า skin ปืนนะครับใน10กล่องนี้นะครับก็ ง่ายๆคือ login ให้ครบทุกวันด้วย7วันเนี่ยแล้วก็10วันก็ login ให้ครบแล้วก็แค่ลงเล่นประมาณ180นาทีนะครับก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับก็จะได้รับไปพี่บอมไม่น่าจะ180มั้งน่าจะ90นาทีนะครับน่าประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับก็ มาเล่นนะครับมาเล่นให้ครบเนาะก็ง่ายนะครับทำง่ายขายคล่องนะครับเตรียมมาทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเป็นวันคริสต์มาสก็เหมือนแบบแจกของรางวัลนะแจกกล่องอะไรประมาณนี้ครับทุกคนนะฮะก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยละกันนะครับรับ skin ฟรีๆแบบนี้ไปเลยนะครับสอนรับฟรีได้ทุกคนแน่นอนยกเซิร์ฟแล้วก็ก่อนจะจากกันวันนี้อย่าลืมนะครับใครอยากเล่น stream กับพี่บอมนะครับก็มาดูได้ในแฟนเพจ stream ทุกวันอยู่ในนั้นนะครับจะมีตอนเช้าตอนเย็นนะครับบางวันจะมาตอนเย็นบางวันก็มาตอนเช้านะครับก็มาดูได้นะครับในแฟนเพจเลยตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน
Open eye,
คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้
feel the waves cut through me.
ไปแล้วครับ
Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, All because of you. Dripping lights paint the skies. Only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.